ขับต่อมาครับต่อมาเพราะเราจะหาที่พักพิงที่นอนกันเย็นนี้นะคะในการท่องเที่ยวคืนที่สอง Der kan spela ski เลย สกีแวก พวกเขาที่เขาเล่นสกีนะคะแม่น้อยแนมเห็นไกลๆแม่น้อยเลยฟ้าวเปิดกล้องถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะ นะข้างหน้าเฮานะคะที่เป็นขาวๆเป็นเส้นทางนั้นค่ะคือหม่องเขาเล่นสกีนะคะยามหน้าหิมะมานะคะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายไปให้ใกล้ที่สุดนะคะ ภูเขาบริเวณรอบข้างก็สวยงามนะคะวิวทิวทัศน์ นี่ค่ะเห็นบ่คะด้านหน้านะคะ ตรงที่เขาเล่นสกีกันเนาะค่ะ แถวนี้จุดเล่นสกีหลายแห่งค่ะ Information 400 กิโล400 เมตร เห็นบ่คะ สถานที่เล่นสกี1 กิโลเมตรนะคะ จะเป็นที่พักหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องตามกันไปดู อยากรู้ต้องตามไปดูกับแม่ใหญ่น้อยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เราจะดูกันไปเที่ยวกันไปกินลมชมวิวเก็บเกี่ยวบรรยากาศแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ระหว่างเส้นทางไปนำนะคะ อุ้ยเห็นบ่บรรยากาศ บนเขา ช่วงหนาวร้อนมันมีกิจกรรมที่จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายนะคะ ในประเทศสำหรับคนที่มีเหือมีแรง ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ ย่างเขาเนี่ยเห็นบ่ค่ะ เดินเขา เก็บแบเดินป่า ตกปลา สกีบก โอ้ยเยอะแยะนะคะ นี่เข้ามาใกล้แล้วเห็นบ่คะถ่ายมาจากไกลๆสุดท้ายเราก็มาใกล้มันแล้วนะคะสถานที่สำหรับเล่นหิมะ บนเล่นสกีบ่เล่นหิมะเล่นสกีบรรยากาศด้านสองข้างทางก็สวยงามนะคะ น่าเที่ยว นี่ถ้าเบิ่งไกลๆของภูเขานะคะ ไม่น้อยว่าคนที่อยู่แถวนี้คือสิมักเล่นสกีดอกเพราะมันอยู่ไกลนะคะ คิดว่าสิต้องมีหลายๆคนแหละค่ะ ที่เพิ่นอยู่แถวๆนี้เพิ่นมักขึ้นไป แล้วก็เล่นสกีไต่ลงมานะคะ ยุ่งอ๋อ แน่แน่ๆบ่ไปเด้อพ่อใหญ่ว่ามีบ้านพักอยู่เอาบ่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  no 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 for me แถวบ้านแม่อลิศอยู่ก็มีนะคะ เล่นสกี เดี๋ยวมื้อใดว่างๆใส่พ่อใหญ่พาไปเบิ่งทางบ้านแม่ใหญ่วีวีนะคะ เลยบ้านแม่ใหญ่วีวีไปก็แม่นนะคะ อยู่อำเภอแม่ใหญ่วีวีอยู่ก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆกลับไปบ้านเจ้ามีแฮงใดพ่อใหญ่พาไปเราะ รูม คอนสแตนนาแฮอมนีสเปียราสกี <laughs> มีห้องบ้านพักมี hotel นะคะ นั่นเห็นบ่ค่ะหอมเฮตเดน เนี่ยคันโกเมียดดมโซ มีกระเช้าไฟฟ้านะคะสำหรับขึ้นไปข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ดูเมืองเข้าไปด้วยนะคะ พ่อใหญ่เจ้าอย่ามาหนึ่งค่อยนะเจ้าขับรถไปนะ เมืองน้อยๆจราจรติดขัดใจเย็นๆเท่า โอ้คนละเบรกเบรกจนเจ็บตีนนะคะ มีหมดนะคะ ชุดตกปงตกปลาเดินป่า เป้เปอร์เป็น เพิ่นเห็นบ่ค่ะกระเช้าไฟฟ้า เพิ่นน่ะร้านพิซซ่าเต็มไปหมดแล้วค่ะเขาเจ้าไปย่างเมื่อย ไปเที่ยวเมื่อยแล้วเล่นเมื่อยแล้ว ขึ้นไปเทิงเขาด้วยกระเช้านะคะ ด้วยกระเช้าไฟฟ้าเห็นอยู่ดอกเนาะแม่ใหญ่ก็พยายามแหงนกล้องให้เบิ่งนะคะ ข้างบนมีบ้านพักนะคะสำหรับคนที่พักอยู่ข้างบนก็จะมีกระเช้าให้บริการ เหมือนกันนี่ค่ะ เอามาเบิ่งข้างล่างนำเนาะค่ะ เมืองท่าน้ำติดทะเล นี่เป็น museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แม่น้อยก็จะจับขยับกล้องไป แล่นหน้าแล่นหลังนะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็บ่เคยเห็นคือกันค่ะ ต้องขออภัยพี่น้องนะคะ ถ้าหากว่าทำให้พี่น้องเวียนหัว เพราะแม่น้อยก็จะงวกซ้ายงวกขวาคือกันนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแดโฮเทล